วันนี้สิ่งที่พี่น้องประชาชนชาวไทยทั่วทั้งประเทศบ่นกันระงมเลยก็คือเรื่องปัญหาสินค้าราคาแพงนะครับ ซึ่งรัฐบาลเงียบเฉยนิ่งเฉยเหลือเกินนะครับกับปัญหานี้นะครับ แต่ดันไปแก้ไขปัญหาให้กับเจ้าสัวผู้ประกอบการธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ทั้งหลายนะครับ ด้วยการออกนโยบายขายชาตินะครับ ให้ต่างชาติถือครองคอนโดมิเนียมได้ถึง 75% ของโครงการ แล้วก็ให้ต่างชาติเช่าที่ดินได้ยาวนาน 99 ปีเลย พี่น้องครับ รัฐบาลบอกแต่ว่าจะแจกเงินหมื่นดิจิตอลนะครับ เพื่อเป็นการกระตุ้นกำลังซื้อนะครับให้กับพี่น้องประชาชน แต่ก็ไม่รู้จะทำได้เมื่อไหร่นะครับ เพราะนี่ผ่านมาจะร่วม 1 ปีอยู่แล้วนะครับ ก็ยังไม่เห็นรัฐบาลทำนโยบายนี้ได้สำเร็จนะครับ โดยความเป็นจริงตามหลักกฎหมายแล้วนะครับ รัฐบาลมีอำนาจตามกลไกของกรมการค้าภายในกระทรวงพาณิชย์นะครับ ที่จะควบคุมราคาสินค้าและบริการที่มีความจำเป็นต่อการอุปโภคบริโภคของพี่น้องประชาชนได้นะครับ ซึ่งก็มีรัฐบาลหลายรัฐบาลนะครับใช้กลไกนี้อย่างได้ผลนะครับ แต่รัฐบาลนี้กลับเพิกเฉยเป็นอย่างยิ่งครับ ไม่ยอมใช้อำนาจตามกลไกนี้เพื่อแก้ไขปัญหาให้กับพี่น้องประชาชนนะครับ ผมจึงคิดว่าถึงเวลาแล้วนะครับ ที่รัฐบาลจะเลิกบ้าใบ้นะครับ อ้างแต่จะแจกเงินหมื่นดิจิตอลนะครับ หันมาใช้อำนาจตามกลไกของคณะกรรมการกลาง ว่าด้วยราคาสินค้าและบริการนะครับ เพื่อควบคุมราคาสินค้าบริการทั้งหลายไม่ให้แพงจนเกินไปนะครับ แก้ไขปัญหาความเดือดร้อนให้พี่น้องประชาชนทั้งประเทศนะครับ ใช้อำนาจเถอะครับ ก่อนที่จะไม่มีอำนาจให้ใช้ครับ